โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่ในเกม Battle Cat นะครับ วันนี้อยู่กับด่านที่ให้ XP แบบจุกๆเลยครับ ด่านนี้ครับ การรวมตัวแสดงความขอบคุณครับ มันมีทั้งหมด สิบ ด่านนะครับ มันเคยมาแล้วแหละ ผมก็เคยเคลียร์ไปแล้วแหละ มาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ รอบนี้จะเคลียร์ทั้งหมดให้ครบ สิบ ด่านเลยแล้วกัน โอเคครับ ไปเลยครับ มาครับด่านแรกครับ ขอบคุณเลเวลหนึ่งครับ ไป โอเคครับ ไม่มีอะไรมากครับ ไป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  เราก็รีบไปจบเลยเร็วๆครับ <laughs> จะไปทำอย่างอื่นครับ ผมไม่ค่อยชอบด่านนี้ตรงที่ว่ามันต้องรอเวลานั่นแหละ โอเคครับ ไปเลยครับ เร็วๆครับ ไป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  แล้วก็ด่านประมาณ มันจะซ้ำกันประมาณกี่ด่านผมไม่ทราบเหมือนกัน ผมลืมละ โอเคครับ จบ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  จบเลย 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 จะได้ไปตามต่อไปครับ โอเคครับ ด่านแรกครับ ได้มาห้าแสนครับ ไปครับ ด่านต่อไปครับ มาครับ ด่านที่สองครับ อ่ะ ถ้ามันเป็นด่านซ้ำกันผมจะตัดไปตอนชนะเลยแล้วกันนะ แต่ดูกันครับ โอเคครับ ไปไปจบบ้านมัน จบบ้านมัน จบบ้านมัน โอเค น่าจะซ้ำเดิมครับ งั้นตัดไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ด่านที่สองจะได้เจ็ดแสนห้านะ ด่านต่อไปครับ โอเคครับ การขอบคุณด่านที่สามเนาะ พื้นหลังสวยนะเนี่ย เป็นเหมือนงานโรงเรียนเลย เปิดมา อ๋อ นึกว่าจะซ้ำให้ไม่ซ้ำแฮะ มีตัวถือป้ายมา Welcome ไปครับ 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 ไปเคลียร์มัน เคลียร์มัน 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 ไปเจ้าแคนแคนไปครับ เดินไปเร็วๆน้อง โอเค จะดูซิว่าข้างในมันเป็นตัวอะไร เดี๋ยวขอไปสกิปบ้านหน่อยละกันนะ ด่านนี้คุ้มค่าสุดแล้วครับ XP แบบจุกๆอ่ะ แน่นๆครับ โอเค เจ้าโคล่าสีเหลืองสินะ อ่ะ ไม่ใช่ปัญหาครับ ไปเร็วๆ ไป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 ทุกคน ไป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 ช่วยกันเคลียร์ ช่วยกันเคลียร์ เออ <laughs> เริ่มยากแล้วฮะ อ่ะ หลังๆต้องปล่อยอูเบอร์มาก่อนแล้วนะครับ ไปครับ เจ้าช็อกโกแลตครับ ช่วยเคลียร์นะครับ เออ โดน carry เผาไว้น้อง เผาไปเผาไป carry ครับ เอารัวๆเลย carry เร็วๆ เผาซ้ำเผาซ้ำ สวยงามครับ ตีบ้านมันเลยละกัน ดีนะเจ้าโคล่าตัวนี้มันตีไม่ติด wave อะ ถ้าตีติด wave ก็น่ารำคาญอยู่ โอเคครับ จบเรียบร้อยครับ รอบนี้ได้หนึ่งล้านครับ โอ้ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวรอมัน regen แล้วไปอีกสามด่านครับ เจอกันครับ อ่ะ รอบที่สี่จะได้เป็นหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ ไปด่านต่อไปครับ โอเคครับมารอบที่ห้านะมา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  อ่ะรอบนี้เป็นสล็อตแฮะจำไม่ได้แฮะว่าสล็อตตัวนี้มันตีเร็วหรือตีช้า เอ่อขึ้นชื่อว่าสล็อตเนาะ แต่ไม่อะแต่ไม่ช้าเสมอไปครับเล่นเกมนี้ ไปเคลียร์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 รีบไปดูเลยอยากรู้เหมือนกันว่าจะตีเร็วตีช้า โอเคครับไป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  น่าจะตี เร็วแฮะนึกว่าช้า โอเคครับไปรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์แคนแคนไปครับ โอเคอยากปล่อย carry จังเลยอยากปล่อย carry จังเลยอ่ะ carry ไปครับเป่าตังหนึ่งรอบครับ ไปส่งของไปไปวิ่งช่วยเคลียร์หน่อยเร็ว ไปครับไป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 เจ้าแคนแคนไปครับ อ่ะ พี่บิสึไปครับไปไปไปส่งของไปเพิ่มครับ เออ carry ถึงแล้ว carry ถึงแล้วเผามันเผามันสวย อ่ะช็อกโกแลตไปครับ ถ้าไม่มี carry นี่ผมไม่รู้ผมจะผ่านด่านยากๆยังไงเลย จริงๆมันก็มีวิธีแหละแต่ ก็นะก็มี carry แล้วก็ต้องใช้ครับ ไปครับไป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 เผามันเผามันเผามัน เยี่ยมมาก เจ้านักเต้นไปครับ โอเคครับบอสกระเด็นหนึ่งกระเด็นหนึ่งรอบครับโอเคไปเคลียร์บ้านไปเคลียร์บ้านไปเคลียร์บ้าน ไปเร็วได้มัน ช็อกโกแลต ยิงโอเคครับเรียบร้อยจบบ้าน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 ดูดีรอบนี้ว่าจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยยังไม่จบอีกเหรอนึกว่าจะหมดแล้วเนี่ยอืมโดนเผาไปโดนเผาไปโดนเผาไป ไปครับไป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 เผาอีกเผาอีกเผาอีกสวยครับ ใกล้พังละใกล้พังละใกล้พังละ โอเคครับจบเรียบร้อยรอบนี้เท่าไหร่ครับอุ้ยรอบนี้ได้สองล้านเนาะ โอเคครับไปด่านต่อไปครับ ดูซิว่าด่านที่หกจะได้ สองล้านห้าสองล้านห้า โอเคครับยิ่งเล่นยิ่งคุ้มครับยิ่งเล่นยิ่งคุ้มครับ อ่ะเดี๋ยวรอด่านเจ็ดด่านแปดด่านเก้าเปิดครับเดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับด่านที่เจ็ดนะใกล้จบแล้วครับมา ปัญหาคือต้องมานั่งรอเวลามันรีนั่นแหละ <laughs> โอเคครับเป่าตังครับเป่าตังครับ อ่ะ ยังลบไปครับ โอเคแคนๆเลยนะ มันเริ่มแบบ ถึกละ อ่ะเรียบร้อย ไปครับไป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 ส่งของไปครับ ไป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  อืมฮึมเรียบร้อยครับอ่ะไซเบอร์แคทไปครับ เจ้าหมูกับหัวเหรอ เอ้า บอสเป็น ช้างเหรอช้างแมมมอส โอเคแคนแคนไปครับ ปล่อยใครก่อนดีอะ อ่ะส่งของแล้วแหละ เอ่อช็อกโกแลตแล้วกันนะไป โอเคครับผมได้อยู่ครับไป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  แคนแคนไม่น่าใช้ละโอเคไม่ปล่อยละแคนแคนเนี่ย ด่านนี้เนี่ยไม่น่าเล่นได้ครับ เรียบร้อย เรา แคลรี่เออ <laughs> ลืมชื่อ <laughs> โอเคครับแคลรี่ครับ ไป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  อือหือมันตี wave เหรอ มันจะโดน wave เลยเมื่อกี้ เผาไปแคลรี่สวยครับ โอเคครับอ่ะมังกรไปครับ โอ้ยมีคุณครูด้วย คุณครูแคนการูคุณครูจิงโจ้ครับ โอ้โห กระเด็นรัวๆเลยครับอืมไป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  มีหมีด้วย โอ้ยหมีหมีช่วยว่ายน้ำโอเคครับบอสกระเด็นละไปไปไปรีบจบเลยรีบจบเลยรีบจบเลย อ่ะเซตนี้ก็ ตึงมืออยู่นะเนี่ย หรือจะเปลี่ยนเซตดี โอเคครับเผาไปเลยแคลรี่สวยครับ เยี่ยมยอด น่าจะปล่อยเจ้ามังกรมาก่อนเนาะ ไม่ทันละ อ่ะจบบ้านเลยดูซิรอบนี้จะได้เท่าไหร่ครับ เผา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 สวยงาม อ่าเรียบร้อยครับจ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 บเคลียร์บ้านเลย โอเคครับไหนดูซิว่าได้เท่าไหร่ สามล้านครับ ก็เยอะอยู่ ต่อไปครับด่านต่อไป โอเคครับจบละมาดูซิว่าด่านที่แปดจะได้เท่าไหร่ครับ ให้เดาก็สามล้านห้าแหละมันเพิ่มทีละห้าแสนปะ ดูสิ โอเคไม่ใช่ฮะสามล้านเจ็ดแสนครับ อ่ะ ก็คุ้มครับก็คุ้มครับต่อไปด่านที่เก้าครับ เรียบร้อยครับโอเคครับด่านที่เก้าครับชนะเรียบร้อยละ ได้ห้าล้านเยอะมากเยอะมากเยอะมาก โอเค ต่อไปครับด่านที่สิบเจอกันครับ โอเคครับด่านที่สิบครับ มาพื้นหลังมันค่อนข้างสวยนะ มาครับมาครับด่านที่สิบจะเหมือนด่านที่เก้านะครับแต่ด่านที่เก้าผมผมไม่เคลียร์ให้ดูนะผมมาเคลียร์ด่านที่สิบนั่นแหละยังไงมันก็เหมือนกันอยู่แล้วครับ โอเคครับไปครับส่งของไหมครับ โอเคครับเออนั่นแหละโยนไป ส่งของเออนั่นแหละ รอบแรกก็ใช้ส่งของไปก่อนครับ โอเคโอเคได้อยู่ครับค่อยๆค่อยๆดองไปครับค่อยๆดองกัน เป่าตังค์หนึ่งรอบครับ โอเค อ่ะเจ้าไซเบอร์แคทครับ ช่วยเคลียร์ก่อนเร็วส่งของ เร็ว อ่ะโอเคเคลียร์สีดำไปด้วยก็ยังดีครับ ไปส่งของครับ เคลียร์มัน อืออืออือ โอเคครับได้อยู่ครับได้อยู่ครับ อ่าส่งของเพิ่มครับ โอเค ดองได้ไหมเนี่ยไซเบอร์แคทหรือว่าเล่นไปเลยดีนะ อ่ะเป่าตังค์หนึ่งรอบครับ อ่ะส่งของมาครับ จะดองหรือว่าจะเล่นดี อ่ะ เล่นไปเลยละกันนะ ไปฮิบิสึไป โอเค ช็อกโกแลตไปครับ มาส่งของเพิ่มครับ อ่ะ มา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  เออ โดนลด damage ไปดิ โดนฮิบิสึลด damage ไป แล้วก็แคลรี่แล้วกันนะ ตัวต่อไป ยังไม่ตาย จริงๆมาดองได้ต่อนะ เพราะเจ้า เจ้าหอยทากเทพนี่มันก็อึดอยู่ครับ โอเคครับ โดน บับ อ่ะ แคลรี่ไปครับ มา อ่ะ ต้องปล่อยดึงๆได้ละ เดี๋ยวความมันจะบังเกิดครับ หลังจากนี้ โอเค โดนช็อกโกแลตอัดไป บึ้ม โอเคครับ มา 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 เอ้ย จริงๆฮิบิสึเพิ่มดีกว่า โอเค เนี่ยแหละความมันมาแล้ว อ่า เจ้าบอส เจ้าบอส รวมบอส แบบเยอะมากๆครับ ประมาณสี่ตัวมะ เออ จัดการหน่อยช็อกโกแลต สวยครับ เออ แคลรี่เผาอีก อ่า เยี่ยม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  ไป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  เผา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  สวยครับ สวย แคลรี่ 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 เข้าไปใกล้ไปว่าวน้อง โอเค โอเค ไปน้องหินไปครับ อ่ะ ไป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  เจ้ากอริลลามาละ ต่อไปก็จะเป็นเจ้าหมีแดงเนาะ โอเคครับ เหมือนรวมบอสสี่ตัว ซัดมัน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  เออ น้องหินจัดการมาหน่อยเร็ว จัดการมาหน่อยเร็ว เอ้ย จะโดน แล้วช้างบ้านั่นมาฟาดรัวๆด้วยนะ โอเคครับ น้องหินผมกระเด็นหนึ่งรอบครับ กระเด็นอีกรอบหน้าดาเรียบร้อยครับ น้องหินผมเนี่ย สวยงามครับ ยังไม่ตายอีก จะถึกไปแล้วน้อง โอเคครับ ไปแล้วน้องหินผม บึ้ม ช็อกโกแลต สวยครับ เอาฮิบิสึไปครับ เอาไซเบอร์แคทไปต่อครับ มา เคลียร์มัน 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 เร็วๆ ฮิบิสึกับไซเบอร์แคทเร็วๆ เฮ้ย ผมลืมปล่อยไซบอร์กเลย น่าจะปล่อยไซบอร์กมาเล่นนะเนี่ย ไซบอร์กผม โอเค ที่ไม่ได้ปล่อยเพราะตังค์เราไม่พอครับ มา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 เคลียร์ เคลียร์ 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 ไหวไหมเนี่ย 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 ไหวอยู่ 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 โอเค carry ผม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ทรงไม่ดีครับ ทรงไม่ดีครับ ทรงไม่ดีละ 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 โอเคครับ โอเค โอเค slow มัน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  สวยครับ สวย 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 ปล่อยใครดีเนี่ย ตายยัง อ่า ช็อกโกแลตครับ โอเคครับ เหมือนจะไม่ดี แต่ก็ได้อยู่ครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้เนาะ อ่ะ แล้วก็ใครดี ฮิบิสึไปครับ โอเค ฮิบิสึพักหน่อย สวย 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 slow มัน น้อง slow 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 สวย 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 โอเค ช็อกโกแลตยิงหน่อยเร็ว อ่า ช้างมัน buff damage ละ บึ้ม ไม่นะ เอาปืนใหญ่ไปก่อนครับ อย่าเข้ามาใกล้น้อง เอื้อ อยากปล่อย carry จังเลย
ปัง
ไม่นะ ระยะมันไม่ได้อะ เออ ระยะมันไม่ได้ครับ ระยะมันไม่ได้ไซเบอร์แคทผมเล่นระยะนี้ไม่ได้ โอเคครับ โอเค โอเค ต้องรีบเคลียร์เจ้ากอริลลาก่อนครับ สวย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  อ่ะ จัดการมันเร็ว โอเค อ่า เรียบร้อยครับ carry ไปครับ น้องหินไปครับ อ่า จบครับ เรียบร้อยครับ ไปไปไป ยืนคนเดียวไม่ไหวหรอกกอริลลา จบละ เอามาเลยสิบล้าน หอมหอมครับ หอมหอม <laughs> โอเค อ่า เรียบร้อย เคลียร์หมดแล้วครับ ไป เก็บสิบล้านชิวๆครับ อ่ะ มันเป็นด่านที่เคยมาแล้วเนาะ ผมก็เคยเก็บไปแล้วแหละ แต่รอบนั้นทุลักทุเลเอาการครับ อ่ะ รอบนี้ก็ ชิวๆครับ ไปเคลียร์เลย เคลียร์เลย เคลียร์เลย มา จบละ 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 จะได้ไปนั่งตัดคลิปชิวๆครับ โอเคครับ เรียบร้อยละ ได้มาสิบล้านครับ แล้วก็สามสิบกระป๋องแมวครับ โอเค อ่ะ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ